พลังหินสีน้ำเงิน เสริมสติปัญญาญาณหยั่งรู้ และสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องสูง สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้ค่ะ อาจารย์จะมาแนะนำหินสีน้ำเงินนะคะ มีหลากหลายชนิดเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ หินสีน้ำเงินถ้าวางตามจักระเนี่ยจะอยู่ตรงจักระนี้ค่ะ จักระนี้คือดวงตาที่สามนะคะ ซึ่งมันก็จะเสริมสติปัญญา เสริมญาณหยั่งรู้ เสริมความรู้สึกนึกคิดสติสัมปชัญญะทั้งหลายค่ะ และแน่นอนสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องสูงได้ด้วยค่ะ หินสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ มีอยู่หลายชนิดเลยทีเดียวค่ะ อย่างแรกที่เรารู้จักกันก็จะเป็นลาพิสลาซูรีนะคะ ลาพิสลาซูรีนี่ค่ะ อาจารย์ใส่ติดตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ลาพิสลาซูรี ลาพิสลาซูรีก็มีหลายสีค่ะนะคะ มีความเข้มของสีอ่อนแก่ไม่เท่ากันนะคะ ลาพิสลาซูรีเป็นหินสีน้ำเงินที่มีละอองทองของแร่ไพไรต์อยู่นะคะ ซึ่งมันก็จะต่างกับหินสีน้ำเงินชนิดอื่นค่ะ คุณสมบัติของลาพิสลาซูรี ก็คือเสริมสติปัญญา เสริมความคิดสร้างสรรค์ เสริมให้เราปิ๊งแวบขึ้นมาเวลาที่เราจะคิด create ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ทั้งหลายเนี่ยนะคะ สวมใส่แล้วเนี่ยเราอาจจะมีพุทธิปัญญาเกิดขึ้นอะไรเหล่านี้แหละนะคะ แต่ที่คนนิยมก็คือพอเขามีละอองทองของแร่ไพไรต์เนี่ยค่ะ ตัวแร่ไพไรต์จะดึงดูดเงินทองทรัพย์สิน แล้วก็มีคุณสมบัติเด่นคืออุดรูรั่วทางด้านการเงิน อาจารย์เนี่ยตั้งชื่อหินลาพิสลาซูรีเนี่ยนะคะว่านางพญาเหลือกินเหลือเก็บค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีรูรั่วทางด้านการเงิน เงินไม่เหลือเก็บ แล้วเราทำงานประจำเนี่ยนะคะ ลาพิสลาซูรีจะช่วยได้ดีมากค่ะ ชนิดต่อมานะคะ โซดาไลท์ โซดาไลท์เนี่ยเห็นกันชัดๆ ก็คือมีสีน้ำเงินจริงแต่มีลายขาวเยอะๆนะคะ และแน่นอนไม่มีละอองทองของแร่ไพไรต์ค่ะนะคะ นี่ไงโซดาไลท์นะคะ ที่ร้านเนี่ยไม่ค่อยมีเป็นเครื่องประดับหรอกนะคะ โซดาไลท์เนี่ย เพราะว่า เออคนชอบน้อย โซดาไลท์ส่วนใหญ่แล้วจะเหมาะสำหรับเด็กเรียนหนังสือค่ะ เด็กนักเรียน เพราะว่าเสริมความจำ เสริมให้อ่านหนังสือจำ เสริมให้มีความสงบโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนเนี่ยบางทีก็ สมาธิสั้นหน่อยไม่ค่อยโฟกัสอ่านหนังสือได้สองสามหน้าเลิกแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความจำที่ดีด้วยนะคะลูกชายอาจารย์เนี่ยเขาใส่ติดตัวเลยเพราะว่าเวลาที่เขาจะสอบเนี่ยต้องเอามากำไว้ในมือด้วยนะคะแล้วอ่านหนังสือเราก็จะบอกเลยว่าเอามือวางไว้บนหน้าหนังสือที่เราต้องการจะอ่านและใส่หินลาพิสลาซูรีหรือกำไว้ในมือและบอกขอให้ฉันอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จำมันจะจำได้นะคะ อีกชนิดหนึ่งค่ะนี่ก็คือคายาไนท์ นี่ค่ะคายาไนท์ก็มี สีตั้งแต่สีอมฟ้าไปจนถึงอมน้ำเงินนะคะแล้วก็มีความแวววาวอะค่ะอยู่ในเนื้อ เออคายาไนท์เนี่ยถ้าตัดไม่ดีเจียไม่ดีเนี่ยนะคะก็จะไม่เห็นความงามนะไม่เห็นความแวววาวนะคะ คายาไนท์ได้ชื่อว่าเป็นหินปลดหนี้หรือหินปลอดหนี้ค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคุณสมบัติที่ดีก่อนนะ คุณสมบัติอย่างไรก็ตามมันต้องวางอยู่บนหน้าผากถ้าตามจักระนะคะดังนั้นก็จะเสริมเรื่องสมาธิเสริมเรื่องความจำเสริมให้เรามีสติสัมปชัญญะในการรับรู้สิ่งที่มันถูกต้องนะคะถ้าเราจะหลงไหลเอ่อลุ่มหลงไปในทางที่ผิดเนี่ย คายาไนท์เขาจะดึงเรากลับมาให้เรารับรู้ในสิ่งที่ถูกต้องนะคะและเสริมความจำอันแม่นยำ จำได้ไปถึงนู่นเลยค่ะอดีตชาติคือจำเรื่องราวเก่าๆอะไรเหล่านี้ได้เลยทีเดียวนะคะและที่ดีไปกว่านั้นก็คือ เขาบอกว่ามันเป็นหินปลดหนี้และปลอดหนี้ใช่ไหมคะมันเหมือนการปลดปล่อยภาระนะคะไม่ว่าเราจะมีภาระในเรื่องของหนี้สินหรือมีภาระในเรื่องใดๆต่างๆก็ตามเนี่ยนะคะเขาจะช่วยเราในการปลดภาระนั้น อาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องให้ถูกหวยรวยเบอร์นะแต่จะช่วยเราให้เราเนี่ย คิดอะไรที่มันเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาได้อะค่ะนี่แหละนะคะสีน้ำเงินนะคะจริงๆแล้วนะคะหินสีน้ำเงินมีหลายชนิดมีลาพิสลาซูรี อะซูไรต์ เอ่อ คายาไนท์นะคะโซดาไลท์แล้วก็ยังมีไอโอไลท์ค่ะแต่ไอโอไลท์เนี่ยอยู่กึ่งกลางอยู่กึ่งกลางระหว่างจะเป็นสีน้ำเงินแกมม่วง นะคะเพราะว่าพลิกทีนึงมันจะออกสีม่วงด้วยค่ะเป็นน้ำเงินที่อมม่วงอยู่ในตัวและมีอีกชนิดหนึ่งที่เป็นหินหายากมากๆเลยนั่นก็คือแทนซาไนท์เพราะว่าพบเจอประเทศเดียวคือแทนซาเนียนะคะที่ร้านอาจารย์ก็ไม่มีเหมือนกันค่ะนะคะอย่างไรก็ตามหินสีน้ำเงินทั้งหมดเนี่ยค่ะเมื่อมันเสริมอยู่ตรงนี้มันก็ช่วยในเรื่องญาณหยั่งรู้ด้วยในตัวเลยทีเดียวค่ะเสริมเรื่องญาณหยั่งรู้แล้วทำให้เราเนี่ยถ้าเรานั่งสมาธิ กับหินสีน้ำเงินนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยสื่อสารกับจิตวิญญาณเบื้องสูง หรือสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้แปลว่าสวมใส่ปุ๊บสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาบอกอะไรเรานะคะ เราต้องมีสมาธิ เราต้องนั่งสมาธิด้วย ก็จะมีการสื่อสารกันได้ตรงประเด็น แล้วก็พอเราสื่อสารได้ เราก็อาจจะ ขอคำแนะนำ ขอคำปรึกษา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนำพาชีวิตของเราไปในเส้นทางที่ถูกต้องนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ในตำราฝรั่งเนี่ยบอกว่ามันจะเสริมในเรื่องโชคชะตาให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้านำมาซึ่ง ความร่ำรวยอีกด้วยนะคะ แต่ว่าโดยจริงๆอาจารย์ไม่เน้นหินสีน้ำเงินที่อาจารย์จะเน้นก็คือเรื่องสติปัญญา พุทธิปัญญา แล้วก็ สัญชาตญาณอันถูกต้องสติสัมปชัญญะ ญาณหยั่งรู้ของเรานั่นเอง ซึ่งนอกจากคนทำงานประจำนะคะ คนที่ทำงานที่ต้องใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์แล้วเนี่ย ลาพิสลาซูรีหรือหินสีน้ำเงินทุกชนิดค่ะ เหมาะสำหรับนักพยากรณ์ หรือว่านักบวชผู้สนใจในเรื่องของเอ่อความเชื่ออะไรเหล่านี้นะคะ อย่างมากทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ นี่เป็นเรื่องคร่าวๆสำหรับหินสีน้ำเงินนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ